สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้ ด้ามเก้งฝักไม้นะคะ แล้วก็ ด้ามงาฝักไม้ค่ะทุกท่าน อันนี้ด้ามเก้งเรา มารับชมด้ามเก้งก่อนนะคะ ค่ะ เรามารับชมด้ามเก้ง ด้ามเขาเก้ง ด้ามเขาเก้งนะคะ ทุกท่าน ด้ามรวมฝัก6 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านด้ามเก้ง ฝักก็ รัดด้วยหวายนะคะ ทุกท่านรัดด้วยหวายเนาะ ค่ะ รัดด้วยหวายเก่าค่ะเป็นหวายดั้งเดิมหวาย ยุคต้นๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยก็คือแบบ เก่าค่ะเก่าแก่แต่ว่ายังไม่ผุนะคะ หวายนี่จะเหนียวมากค่ะ ผ่านไป หลายสิบปีแล้ว90 ปีแล้วก็ยังแบบว่า มีความเหนียวความทนทานอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้กันด้วยรัดด้วย ทองฝาบาทนะคะ ทุกท่านเหล็กทองฝาบาท นี้ด้ามนี้เป็นเขาเก้งนะคะ ทุกท่าน เขาเก้งค่ะ สวยงามมาก ไม่ใช่งาช้างนะคะ เขาเก้งค่ะ ทุกท่าน เรามารับชมข้างในกันนะคะ ค่ะ แห้งแกร่งค่ะทุกท่าน ค่ะ ฝักแห้งมากแล้ว เรามารับชมมีดความยาวของมีดนะคะ3ไม่ถึง4นะคะ3 ครึ่งค่ะ3 นิ้วครึ่ง ค่ะ ดูมวลสารดูข้างค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังไม่สั่นไม่คลอนนะคะ แน่นค่ะ เข่าเก้งนะคะ ทุกท่านดูสวยงามมากดูเป็นธรรมชาติค่ะ ค่ะ เก่าแก่นะคะ ดูทุกท่านถ้าใครมองหามีดหลวงพ่อเดิมอยู่นะคะ ขนาดพกพาไซส์ปากกาค่ะ โพเต็มใบนะคะ ทุกท่าน ค่ะ ตรงนี้ก็เก็บ ลายกระหนกดอกไม้หนึ่งค่ะ ตรงนี้โพเต็มใบนะคะ ลายสวยงามมาก ลายสวยงามค่ะ เสมาใบโพเต็มใบค่ะท่าน ขนาดพกพานะคะ สวยมากค่ะ อันนี้ รอยใช้แต่ว่ายังไม่ทรุดโทรมนะคะ แต่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ยุบประมาณ 90 ปีขึ้นไปนะคะ รอยเลือดรอย เม็ดยังรู้สึกว่า เดิมๆอยู่เลยค่ะสวยงามมากนะคะโพเต็มใบ สวยงามค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังค่ะหลวงพ่อเดิม ปราบพวกผีปีศาจนะคะลมพัดลมเพคนโดนของหรือเรารอจะไปทำน้ำมนต์ พกติดตัวติดบ้านติดร้านไว้นะคะทุกท่านหรือขับรถไปไหนมาไหนนะคะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้บูชาท่านไปไว้ติดตัวเป็นสิริมงคลนะคะ เอาไว้หน้ารถค่ะหรือเอาไว้ที่ร้านหรือใส่กระเป๋าตะพายนะคะทุกท่าน ปกปักรักษาเนาะให้ครอบครัวรอดปลอดภัยไปไหนมาไหนนะคะ ค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อเดิมปราบพวกผีปีศาจวิญญาณร้ายวิญญาณ เล่ร่อนผีเล่ร่อนหรือว่า ลมพัดลมเพคนโดนของค่ะ บูชาไว้นะคะติดบ้านติดรถไว้ติดกระเป๋าไว้นะคะทุกท่านเรามารับชมเล่มที่สองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ งาช้างฉ่ำสวยมากนะคะทุกท่านในหลวงพ่อเดิมค่ะรัดด้วย ทองฝาบาทนะคะฝักรัดด้วยทองฝาบาท ด้ามรวมฝัก5 นิ้วกว่าๆเฉพาะใบมีด3 นิ้วนะคะทุกท่านหลวงพ่อเดิมค่ะ ความเก่าความแก่ความเข้มขลัง งาฉ่ำมากเลยนะคะทุกท่านนี้เป็นงาช้างแก่นะคะ งาเขาเรียกงาตัดค่ะ ช้างแก่นะคะ จะเงาจะงามมากเลยค่ะ สีแต่ว่าเป็นต้นเทียนสีเป็นน้ำผึ้งเลยค่ะ เหลืองเป็นน้ำผึ้งเลยค่ะทุกท่าน ค่ะเรามารับชมข้างในกันนะคะ ค่ะ สวยงามมากสำหรับ ใส่กระเป๋าพกพาค่ะ โพเต็มใบนะคะทุกท่านโพเต็มใบเสมาใบโพ ค่ะนี่ด้วยค่ะดูแบบว่าความ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังค่ะกันนี่ก็มวลสารค่ะ มวลสารจะอยู่ในนี้เราท่านก็เอาไปปลุกเสกอธิษฐานจิตนะคะทุกท่าน
ไม่เห็นมีเบอร์โทรไอ้เฟิร์น
งาฉ่ำงาสวยมากค่ะ
ยายหมอกไม่มีเบอร์โทรไอ้เฟิร์น
โพเต็มใบนะคะรอยเลือดนี่แบบลึกมากค่ะรอยยังสวยงามค่ะ นี่ค่ะความเก่าความแก่ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังค่ะ อันนี้เก่าเก็บนะคะ เจ้าของเก่าเขาเก็บไว้ เขาไม่ได้ออกไปใช้งานไปกรีดตามหรือว่าคนเดินป่าเดินเขาเขาจะลอยตรงนี้เขาจะใช้ เพราะว่าอธิษฐานแล้วก็กรีดตรง ที่เราพักนะคะ ถ้าขึ้นป่าขึ้นเขานะคะ ทุกท่าน อธิษฐานจิตแล้วก็บางคนไปนอนเต็นท์ นอนตามโรงแรมค่ะ อาจจะมีคนตายหรือว่ามีวิญญาณเล่ร่อน ค่ะลมพัดลมเพหรือว่า สิ่งที่ไม่ดีที่เราจะไปเจอค่ะ อธิษฐานจิตแล้วก็ให้ท่านปกปักรักษานะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ หนามาก ใบมีดเนี่ยดูอย่างนี้หนามากนะคะ ใครมองหาอยู่นะคะ ทุกท่าน ทุกท่านมีสิทธิ์บูชาครอบครองเป็นเจ้าของนะคะ ถ้าได้มีดหลวงพ่อเดิมไปแล้วเรา สบายใจแล้วอบอุ่นใจไปไหนมาไหนเดินทางปลอดภัยค่ะ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีมีดหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกัน หรือว่าเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านหลวงปู่สุข ค่ะขอเขา ท่านเป็นครูบาอาจารย์เดียวกันเป็นสายเดียวกันนะคะ ความศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่แพ้กันเลยนะคะ ทุกท่านความศักดิ์สิทธิ์ทุก ครูบาอาจารย์ ปราบพวกผีปีศาจสิ่งที่ชั่วร้ายหรือว่า ใครมีเคราะห์ใครดวงไม่ดีค่ะ เอาติดตัวไว้นะคะ ทุกท่าน จากร้ายก็จะกลายเป็นดีหรือมาลายหายไปนั่นเอง หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ ถ้าเด็กคนไหนเลี้ยงยาก กระจองอแงหรือว่า ถ้าคนไหนป่วยแล้วหมอหาสาเหตุไม่เจอ อันนี้ค่ะ มาบูชามีดหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกวยหลวงพ่อการไปติดตัวนะคะ ทุกท่านในน้ำสุดท้ายน้ำก็ขอฝากขอบพระคุณ ทุกท่านมากๆค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้น้ำค่ะ เดี๋ยวจะ ลงคลิป ให้ดูเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องน้ำมีดหมอด้วยนะคะ ทุกท่าน กดติดตามไว้นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ